ไม่จะไม่ใคร โอ้ยายจะมีอะไร ทาน ข้าวอิ่มแล้วยายส่ง ไม่เสร็จอยู่ยังไม่เสร็จอยู่ ของอร่อยไม่ต้องใจเย็นๆ ใบกะเพรายังไม่ได้ล้างเลยล้างใบกะเพราก่อน ไปละ คนอื่นเขากินหมดเป็น ยายยังไม่เสร็จ มันทำเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยมันก็เห็นยายทำอะไรช้าไหมเห็นยายทำอะไรยายก็ทำอยู่นะยังไม่ได้นั่งเล่นนะเนี่ย กับข้าวไม่ได้ทำง่ายๆเด้อ รักนะยายแก้ว ก็ดีแล้วรัก ก็ต้องรักกันนะเนาะเกิดมาก็ต้องรักกัน ผัดให้มันแห้งเนาะมันทำยากนะทำให้มันแห้ง อยู่ที่ร้านเขาทำเป็นแป๊บเดียว เขาไม่ใส่ใจไงนี่เขาใส่ใจ ไม่ชิมด้วยนะทำกับข้าวไม่ชิมด้วย เคยเห็นยายทำกับข้าวแล้วชิมไปด้วยไหม โอ้ยใบกะเพราน้อย ใส่อีกดีกว่าใส่ใบกะเพราให้หมดไปเลย เก็บไว้ทำไม ใบกะเพราให้หมดไปเลย เอาใบกะเพราไปเติมก่อน ต้อง ใส่ใจด้วยเหรอใช่ต้องใส่ใจยายเป็นคนทำอะไรเลยจะใส่ใจรีดผ้า10 ตัวยังเป็นวันเลย กีบบาทแล้วบาทอีก ทำอะไรก็ทำแบบจริงๆจังๆเห็นไหมดูทำอันนี้ไลฟ์สดก็ไลฟ์ตะบี้ตะบันไลฟ์จริงๆจังๆยายเป็นคนทำอะไรทำจริงตั้งใจ ถ้าฉันทำอะไรอย่ามายุ่งกับฉันอะไรเงี้ย มันเป็นคนทำอะไรทำจริงจัง จริงจังจริงใจคบคนนี่ก็เต็มร้อย พอผิดหวังขึ้นมาเห็นไหมร้องไห้ไม่รู้กี่คนแล้ว แม้แต่ตอนแรกๆเลยอะ ตอนแรกๆเลยเชื่อไหมขนาดนายพลยังได้น้ำตาจากยายเลยยายรู้สึกผิดหวังกับเขาเมื่อก่อนเนี่ยมีเด็กนายพลคนหนึ่งนะอายุประมาณ9 ขวบ ก็มาคุยด้วยทุกวัน มีอยู่วันหนึ่งเขาขอไลน์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละเขาขอไลน์อ่ะยายรู้สึกเสียใจว่าเขาเป็นคนไม่ดี เขาอยากจะคุยหลังบ้าน ยายก็รู้สึกว่าเขามันน่าจะเป็นคอลเซ็นเตอร์ ยายก็บอกว่าทำไมต้องขอด้วย ได้แค่เขาขอไลน์ขอไอ้เฟซบุ๊กอ่ะขอไอ้นี่เนี่ยบ้านฟ้า ขอเฟซบุ๊กยายอ่ะยายร้องไห้ยายแบบว่าไม่เชื่อใจเขาแล้วอ่ะ เพราะยายไม่เคยให้ใครเนาะ อร่อยหรือเปล่า พอ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเย้ เชื่อไหม กินเล่นจานนี้ก็กินหมดนะกินแบบไม่กินข้าวกินเล่นๆกินเปล่าๆ